สวัสดีครับพบกับเราช่องพรามทรัพย์น้องชมพู่นะครับ ครับวันนี้ก็มาดูสวนพริกนะครับที่สุรินทร์นะครับผม นะครับ พริกแดงๆเลยนะครับ นี่ ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ พริกสีแดงเลยนะครับนี่สวยมากเลยนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ไหนเอานิ้วมาทำอะไรมาลูก <laughs> นี่ครับพาน้องอนิวนะครับมาเก็บพริกนะครับ นี่ครับพ่อควานจะเก็บไปกินที่หัวหินนะครับ นี่ครับก็ สวยมากเลยนะครับ พริกของแม่นะครับได้ปลูกไว้นะครับ <laughs> สวยมากเลยครับ แม่ๆท่านใดสนใจนะครับ สวยงามมากเลยครับ ก็จะเอาไปฝากพ่อควานที่นู่นด้วยนะครับ เยอะเลยนะครับมันยังมีแบบยังไม่สุกเยอะนะครับ ยังไม่แดงนะครับ น้องอนิวก็ตักน้ำนะครับมาลดพริกนะครับ ข้างในเลยครับ ข้างในจะมองเห็นชัดนะครับสีแดงเยอะมากเลยนะครับ อนิวยกมือหน่อย
เร็วเลยลงไปเร็ว
ในบันในนานาอดิงอดิงกลุ
ข้างในจ้า
โอ้ยเธอได้สิ
เธอได้ครบฟักเธอได้
นี่มีมีหนูมากินด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวจะ จัดการหนูก่อนนะครับ พริกแดงๆครับท่านใดสนใจก็ ทักได้นะครับ มาในเฟซใน YouTube เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็มีนะครับ พร้อมส่งครับผม <laughs> น้องอนิวกำลังรดผักอยู่นะครับ โอ้ขยันมากเลยครับ สวัสดียังครับ
สวัสดีครับ
ไม่ก็ดี
ระวังตกน้ำนะหน่อย
เมื่อกี้ดูตรงไม่ดูเต่าไม่ค่อยตกน้ำ
เหรอ
อย่าสลัวเด้อ
เอาเร็วเอาเร็ว
นี่ครับนี่ก็เป็นหลานนะครับน้องๆครับ ของคุณแม่นะครับ บรรยากาศครับ
เขียวด้วยใช่ไหม
อันนี้จะเรียกปงควางนะครับ
ตะไอ้เจ้าตู้ป่าแดง
จะเก็บไปกินที่หัวหินนะครับ เพราะว่าพริกที่หัวหินแพงมากเลยครับ
นัดนัดรับได้แถวราม
ท่านใดที่อยู่เขตหัวหินหรือกรุงเทพนะครับนัดรับพ่อควานได้นะครับ น้องอนิวก็กำลัง รดน้ำนะครับ รดอะไรครับคนเก่ง
รถผักครับ
ผักอะไร
ผัก
ผักอะไรครับ
ไม่ใช่พัก
ไอ้กับพักคุณหัวยังไง
ผักเอิม ไม่รู้
<laughs> นี่เอามาลดพริกลูก น้องอนิวก็
แตงไทยแตงไทย
กำลังจะ อ่ะ
อ้อยด้วยนะ
อันนี้ชื่อ อันนี้เรียกว่าต้นผักบุ้งก็ได้
เหรอ สุดยอดเลย
เออ อันนี้มันต้นดอกไม้
มามาช่วยมาช่วยพ่อเก็บพริกดีกว่าไหม
เออแล้วต้นไม้มันอยากรดมาก
อ่ารถก็รถอ่ะไป นี่ก็เป็นแถวทุ่งนานะครับอากาศดีมากครับผม นี่ขึ้นมาลดต้นพริกลูกนี่
รดต้นพริกก่อนเดี๋ยวค่อยรดต้นนั้น
อืม นี่ลดแถวนี้ก่อน เก่งมากเลยนะครับ
อย่าตะครั้งแม่แม่ไอ้ปลูกแม่ตะดงหัวปลายแม่เลย
อุ้ย หมดเร็วมากอะ
อืม แดงตัวนี้ก็น่าจะ
แม่ท่านใดนัดรับได้นะครับพอควานจะผ่านอยู่นะครับแถว กรุงเทพนะครับพระรามสองบางบัวทองบางใหญ่นะครับผ่านหมดนะครับ ก็แถว เพชรบุรีนะครับ ก็เอามาให้ชมนะครับ สวยงามมากเลยครับ ปลูกข้าวโพดด้วยนะครับนี่ กำลังขึ้นเลยนะครับ นี่ครับเก็บแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วนะครับ จะเอาไปกินที่นู่นนะครับเพราะว่าพริกที่นู่นนะครับยี่สิบบาทได้นิดเดียวเองนะครับ พ่อพานชอบกินเผ็ดด้วยครับ ก็เลย ต้องเก็บไปจากนี่เลยนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับนี่เป็นของคุณแม่นะครับปลูกเองนะครับ
พ่อครับ พ่อครับ
ครับ
ถ้าพ่อถ้าพ่อถ้าพ่ออยากอยากไม่อยากไม่อยากซื้อพริกพ่อต้องพ่อต้อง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 เอาพริกมาปลูก
เหรอก็ดีไง ย่าเขาปลูกไว้ให้แล้ว <laughs>
แล้วจะมาแล้วจะมาปลูกได้ไงแล้วจะมาแล้วจะมาเก็บได้ไงล่ะไกล ไกลก็ไกล
เอา
เดี๋ยวย่าส่งเครื่องรีไปให้
อืม ทางนู้นก็ต้นข้าวโพดใหญ่แล้วนะครับตรงนี้ก็กำลังเริ่มปลูกนะครับ เขาในเขาได้เนี่ยไหม
ว่าขึ้นเลย
นี่ก็เป็นของน้านะครับ น้ามานะครับเป็นของน้ามา
รู้ว่าจะ
โอ้ อันนี้ก็ดกเหมือนกันนะครับพริกแดงสวยมากเลยนะครับนี่ ไอเต้น่ะมวยพันหมดไหมเลือกคืนวะ
พันตึงโน่แต่เราเจ้าเสือเจ้าสือแต่สุภาพเรา
อืม นี่ครับสงสัยเขายังไม่เก็บนะครับนี่ นี่ครับยังแดงแบบมองเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่ก็พึ่งนาทุ่งนานะครับพึ่งไถนามา พึ่งไถดินนะครับ <coughs> สวยงามมากนะครับทางนู้นก็จะเป็น หมู่บ้านตะกลางนะครับทางนู้นครับฝั่งนู้นนะครับวันนี้พ่อควานก็ขี่มาตามทุ่งนานะครับ ช่วงนี้ยังไม่เห็นช้างนะครับ <laughs> ก็ถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านให้ชมเฉยๆครับผมเผื่อแม่ๆท่านใดนะครับต้องการพริกนะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อมาจาก ไอ ดี ไลน์พ่อควานได้เลยนะครับ พ่อควานจะกลับหัวหินนะครับเย็นนี้นะครับ คืนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ ติดตามและให้กำลังใจช่องพรามซับน้องชมพู่ด้วยนะครับวันนี้พ่อควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ